ไปลง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหข้างบนบนป้อม อ๋ออดเล่น
การล็อกดิ
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่ระวังระเบิดระวังระเบิด
แต่ไปล็อกให้ หัวแตกหัวแตกไป ย่าเย
แตก พี่มันแตก
้
เอ้ยรอดเฮ้ยเกิน
มาดิวะมาดิวะ
เฮียระวังตีนระวังตีนเฮีย
พี่โน้ข้างหลังพี่โน้
ข้างหลังไม่เป็นไรนิ่งไว้นิ่งไว้
ซ้ายซ้ายเหรอ
หลังเนี่ยไอ้วอเนี่ย
นิ่งไว้ ระเบิดไม่ถึงระเบิดไม่ถึง
ระเบิด
อีเก้โดนกูด้วยเวทเกินตามจังหวัดปะเนี่ยโอ้โห
พี่โน้ โอ้ ย โอ้ ย
เอ้ยมาดิมาดิ
โอ้ย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับเฮียนุนะครับหรือบางคนเรียกว่าดีเจเฮียนุนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเรามี war clan นะครับก็คือ clan ที่ผมสังกัดอยู่ก็คือ CGG นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมี war กับ clan ที่ชื่อว่าสำนักหมีในการ war clan รอบนี้นะครับทุกคน war กัน2หรือว่า3รอบไม่แหละเพราะว่าเราต้องชนะ2ครั้งติดนะครับอย่างเช่นหน้าตาแรกเราชนะตาที่2เราชนะก็คือจบตาแรกเราชนะตาที่2เราแพ้หรือว่าเสมอ1-1เนี่ยต้องมีตาตัดสินก็คือตาที่3นะครับบอลน่ะ2ใน3นี่แหละโอเคไหมนะครับตามนี้เลยนะครับบอลเดี๋ยวเรารออีกแป๊บเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคไหมฮะ
พี่อนุไม่เรียก
ฮะ
แม่เรียก
แม่เรียก แม่เรียก
ไปดูไปแม่เรียกทำอะไรไม่รู้
โอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวแม่เรียกนะครับเดี๋ยวผมมานะครับ
แม่พาไปตลาดนัด
อะไรก่อนจอร์ดวันนี้
ไป ไม่เรียก
ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝัน ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงต้องฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธา
มาครับแต่จอให้ดูครับว่ามีใครบ้างครับ CGG เดียนแคทโอโจยาดุจิมครับแล้วก็ริมเจเนซิสเปียมไทย โมกุชิที่5จะมีคาซิโอต้มไข่ครับคิงครับลูกเต่าครับพี่พาอะไรดีครับพาไอ้ดอกปะ
เป็นป่ะ
CG 1ไม่ลงเหรอครับพี่เต๋าอะครับ จริงๆอะพี่อนุเล่นแต่ว่าจอร์ดหลอกพี่อนุไปแล้วมันไปหาแม่มันอะและแล้วก็ได้เวลาอันสมควรยิ่ง
ไม่พี่ผมว่าชื่อสมยศไม่เหรอพี่
น้องจ๊อดสู้เขานา
สมยศอะ พี่เอานกมาเปล่า
เออลืมคิดเลย
ลง ยังไม่ถึงพื้นตายลงยังไม่ถึงพื้นก่อนนะตายก่อนนะ
เออว่ะ
พี่เดินก่อนพี่มีนกเปล่า
เอา
ไม่มีเอาไอ้วอลมา
ไม่มี เอาไอ้บอลมาเหมือนกัน
อ๋อไม่ผมก็เอาไอ้วอลมา
เจ้านก
เจ
ไอ้บอลสาม
มาเจ้านกมาเจ้านกมา
พี่ว่าตรงไหนสไนเยอะผมว่าประมาณตรงเนี้ยสไนแน่เยอะนะพี่
พี่ก็ว่างั้นพี่ก็ว่างั้น
อันโยนมาแต่จอกระโดดเอง
ใช่ป่ะสุสานมันทำสไนนะ ไป
มาโยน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 มา
เรีย
เอาไปเอาไปเอาไป
โยนมาโยนมาโยนมาไป
โดนนั้นหนึ่งตั้งแม่งแล้วอ่ะไม่ต้องเปลือง
ใช่
พี่
วิเจอจะบาเลตวิเจอบาเลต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 
ไม่ใช่
เอาเดี๋ยวเจ้าไปให้
มีค่าของแต่งค่าของแต่ง
เฮ้ยพี่มาเลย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 ตรงผมมา
โอเคโอเค
โอ้ค่าของแตกโอ้สุดยอดแล้วสุดยอดเอาสุดเลย
เลย
ค่าของแต่งค่าของแต่งใครบอกค่าของแต่ง
มาเลยมาเลยมาเลย พี่เล่นสไนไปสองคนอ่ะเดี๋ยวผมเล่นกับพี่โจ
สไนด์สองใช่เดี๋ยวเล่นชาร์จฮะ
ผมเล่นพี่โจเองผมไว้ใจพี่แหละเพราะว่าพี่เป็นสไน
หาซองหาซอง
number one อะเนาะ
โอเคโอเคน้ำวันน้ำปลาทูน้อง ทำไมกูรู้สึกว่ากูจะไม่ได้เล่นวะ
พี่โอ้โหพี่อย่า
อย่ารู้สึกแบบนั้นพี่เจอ
เอารางนี้มาใช้เดี๋ยวพี่อย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะ
โอเคโอเค ไอ้วอลฝากไว้ไอ้จ๊อก่อนดิช่วยกันผลิต 3คน
เออขอ
อ๋อได้
ได้ได้มาเลยมาเลย
พี่นุไม่เกี่ยววะพี่นุไม่เกี่ยววะ พี่นุเวล7ปะ
อัพเต็มแล้วร้อยร้อย
มีคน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 บ้านแอลบ้านแอล
เฮ้ย
ฝั่งข้ามเหรอ
อยู่บ้านฟางอยู่บ้านฟาง
โอ้โห
ใช่ใช่อัพก่อนอยู่
มีเปิด
ไม่มีเกาะระวังนะครับ
ไม่มีเกาะไม่มีหมวกครับระวังนะพี่
ใช่ระวังครับหัวแตกครับ
เหมืองกลางเหมืองกลางน้องๆเหมืองกลางเหมืองกลางเจ็บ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 โดนแล้วนึง
เอ้พี่อันนี้ตรงสไนตรงนี้ต้องมีสไน
โอ้ยบาลิตด้วยจ้า
มันอยู่นู่นมันอยู่แถวไอ้นี่แถวอะไรวะ
ไหวปะพี่ต้องกระบอก
ไป
มันอยู่แถวไอ้ตั้งเป้าอ่ะยิงเป้าอ่ะ
ตั้งเป้าผม หาเอ้ยพี่เจอแล้วตั้งเป้ามี4ตัว
มันดีดตัวมันดีดตัว
มันดีดตัวไปฝั่งนู้นเหรอพี่เข้าวงเหรอ
ใช่ใช่ใช่จอนเมียบอลเท่าไหร่แล้วจอน
ขอดูดาวอ่ะ สองเท่าเดิม
เอ้ยผมได้วอลแล้วผมได้วอลแล้ว
มาเก็บไปเลยมันเริ่มมีผลิตกัน
โอเค
กำลังผลิต
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมาแบ่งกัน
เก็บไว้ก่อน
มา
พี่เราขึ้นข้างบนปะขึ้นข้างบนไปปะ
นะ ไปบ้าล่ะจะไปเสี่ยงให้แล้วนะ
มาเป็นนี่มานี่มานี่มา
ขอดูดาวอ่ะนะ
เราเล่น
เขาดาวมีคนปะวะ
นั่นสิพี่แต่ตรงนั้นมีนะ
ขึ้นมาดิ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 
ต้องไปหลังเขาก่อนอ่ะ
ต้องดีดอ่ะ
ใช่ต้องติด
ต้องไปเคลียร์เขาก่อนอ่ะต้องดีดไปเคลียร์เขาอ่ะ
เราอ้อม
ไปติดหนึ่งติดสอง
กระสุนโอโจ้มีพี่โอโจ้มีอะไรผมมี300อ่ะเอามาพี่
อะไรเฮ้ยมีคนมีคนมีคนเดี๋ยวเพิ่งดีดมีคน
โอเค
เมืองเหรอ
บนเขาขอบขอบเลยมันดักเต็มเลย
เต็มเลยเหรอ
เต็มเลยเต็มเลย
เลี่ยงไหมอ่ะพี่ไอวอลเราอยู่กับพี่นะพี่เนี่ยพี่นุ
อืมพี่ว่าไหวถ้าพี่อยู่หลัง
ไหวปะ
เป็นแนวหน้าให้ได้ปะ
โอ้โหโดนหน้าหลังเลย
เฮ้ย
ไม่ได้พี่นุถอยปะ
ไม่ไหวแล้วว่ะตอนเนี้ย
ไม่ไหวแล้ว
จาน
แล้วฉันจะกลับยังไงต่อจากนี้
ที่ไหนว่าลืมดูไปเกี่ย
ตี้หมี
โอเคมี
แอม
พี่ไม่มีเกาะไม่มีบอกเลยนะฮัลโหล
ได้ครับ
ไปแล้วกู
ไอ้บอก9ครับ
จอยแบ่งเลยแบ่งเลยแบ่งเลยเพราะเดี๋ยวต้องใช้แล้ว
ได้ สองดาว
มันพี่คิดว่ายังไงอะมันโดดไปแล้วอะ
ได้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 
เอ้ยซ้ายมีคนว่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ฮะ
ใช่ปะบ้านโรงเรียนปะพี่
ใช่เหมือนจะมีคน
เออผมเห็นเหมือนคนวิ่งเอ้ยพี่ม
แวบ
มี
ีชั้นสองมีพี่กดเครื่องดูวงพี่โอโจ้เป็นไงบ้างอะมันอยู่ตรงไหนอะ
โคตาตัว
กลางกลางโคคาตัวระหว่างเขาเหรอพี่เขาเกาะเกาะแก้วเหรอ
ใช่ พีกับโคตาตัว
พี่เจอจะต้องหาปืนธรรมดาเล่นว่ะ
มันมี จอร์จปืนธรรมดาได้เดี๋ยวเล่นนี่
โอเค
พี่เข้าในเมืองฟาร์มก่อน
เอากระสุนมาเอากระสุนมา
แปด
วงเล่นยากป่ะพี่โอ้โห
ถ้ามีรถอ่ะ
เห็นปะเห็นรถจี๊ปปะ
โอ้ไม่ไหวว่ะรถจิ๊บ
จิบโอ้จิบโมไม่รอดว่ะมาวิ่งตรงเลยวิ่งตรงเลย
รถจี๊ป ทางตรงเหรอพี่
ใช่ต้องตรงละ
โอ้มีแต่รถจี๊ปอะพี่ฮัลโหล
วงมาละ แล้วเราไกลด้วยเราต้องวิ่งตรงแล้วล่ะ
เราต้องไปวงต่อไปปะเนี่ยพี่
เล่นขวาเล่นขวาเล่นขวาเล่นโรงเรียน
โอเค
เล่นไปดิไปดิไปดิ
เราโคตรโล่งเลยนะเว้ยพี่จริง
โล่งอ่ะใช่แต่เราต้องรีบเข้าโรงเรียนให้เร็วที่สุด
เข้าโรงเรียนเล่นได้ใช่
เราลงล่างไหมไปใช้ดอกล่างไปใช้ดอกล่างเงี้ย
ดูหลังคนดิ
ระวังข้างบนมาด้วยพี่ว่ามาชัวร์100%
ดูหลังให้ ใช่
พี่ไปค้ำบนดีแล้ววะ
เอาหมีตั้งกันเอง
บ้านเอลมีนะ
L ที่จะเข้า
เอาไอ้ดอกปะ
L ที่จะเข้าวงเรามานะพี่
ใช่ใช่ใช่
เอาไอ้ดอกปะ
ใช่
เอ้ยพี่เดี๋ยวคนในแคนเราแทบไม่ลดเลยนะหรือว่าผมไม่ได้สังเกตวะลด
ไม่เหลือรถ
เฮียนุเดี๋ยวผมดูงี้เองเฮีย
โอเคโอเคโอเค
พี่ไปเช็ค airdrop เลยนะผมจะดูนี่ให้
ระวังข้างบนด้วยระวังบนด้วยบนพีกอ่ะ
โอ้โหพี่วงโคตรได้เลย
โคตรเอา
มีปะเฮียข้างบนอ่ะ
วงไม่มิดหรอ
ระวังขวาลองขวาลองขวา
ผมระวังกันตรงนี้ของผมอะมีพี่ข้างล่างนะพี่จำไว้นะแล้วก็ผมว่ากองไอ้ตรงโคไอ้นั่นอะโคกระตัวข้างบนเยอะข้างล่างอะ
มีอุ้ย
มาแล้วซ้าย
ไม่มี
โอ้ไม่ไหวว่ะ ตีเลย
เจ็บมากเจ็บมากแมวเจ็บมากเจ็บมาก
ซ้ายเจ็บมาก
เจ็บมากมันโดนไปนัดนึงโดนไปนัดนึง
ในวอชุบในวอชุบ
ซ้ายเจ็บมาก ไอ้บอก
โอ้ยเว้ยเนอะโอ้ย
โอ้โหไอ้บอลตั้งไม่ทันเลย อยากเยอะแล้วไม่ตัวเดียวเหรอพี่
เต็มที่ใช่มันล้มตัวเดียว
ใช่ไม่เคยไม่เห็นด้วยนะ
ของมัน
มาดูต่อครับจังหวะนี้ครับเมื่อกี้ตายไปแล้วอย่าตายไปแล้วอะ เมื่อกี้วางให้วอลปิดซ้ายปิดขวาปิดไม่ได้ครับวงรอบ
โอ้โห 18 คน
มันวงมันตกบ้านแนวเลย
มีต้นไม้อยู่ซ้ายมือครับ หัวแตกครับ เสียดายมากครับเมื่อกี้ตรงเสียดายมากเลยไม่ได้เล่นนะเพราะว่าทำเลที่เราลงมาเนี่ยคือเราต้องเข้าช้ากว่า ขึ้นไปเช็คปุ๊บตั้งอีกไปเลย โอ้โหโคตรฟรีเลยตรงเนี้ย แตกไปหนึ่งครับเรียบร้อยโดนซ้ำไปเลย เทรดขึ้นมาได้หนึ่งคนครับหมียิงกันเองครับจังหวะนี้ น่าจะเหลือแค่หมีหรือเปล่า อุ้ย sniper ยิงขวามือมาครับจังหวะนี้เจ็บมาก โอ้โหโดนระเบิดไปด้วยข้างล่างไม่น็อกน็อกหรือไม่น็อก เรียบร้อยครับ sniper AWM ครับไม่รู้เป็นใครยิงกลับมาจังหวะนี้แตกไปเลยครับ น่าจะเป็น3ตี้ครับ2 3 2หรือเปล่า จังหวะนี้ยิงได้ครับโอ้3ตี้โอ้4ตี้ โอ้ยครบตี้เลยครับจังหวะล่างโอ้กำลังยิงกันนัวครับข้างบนนี่ยิงฟรีสปอร์ตยิงฟรีสปอร์ตระเบิดบีไว้เอาชนะเฉยเลยครับเรียบร้อย สี่เกมครับถ้าตานี้แพ้ก็คือแพ้เลยแต่ตอนนี้ชนะมีเกมครับ ที่เจอจอร์ดโคตรตกใจเลยเมื่อกี้ใจ <laughs> ไม่แบบ ไม่ทันตั้งตัวอะไรเลย
พี่คิดว่าไง มีที่ไหนอยากงัดปะ
เล่นแบบไม่คิด
บาสกีเหรอพี่หรือว่าอะไร
ไหนไปเดี๋ยวนาสกีก็ได้
พี่เจอเลย
อ่า
ใจร้าย
เอาเลยมันลง
เฮ้ยมีตี้ลงก่อนนะพี่เออไม่ใช่มันน่าจะ
โอ้สองตี้
พี่เดี๋ยววะ พี่
กูเลี้ยวเลย
เบี่ยงเบี่ยง
<laughs>
ลงนี้ไหม
พี่เบี่ยงไม่พี่เบี่ยงหลังเปล่าเบี่ยงห่ลังเปล่า
นี
ขวาไหม
เกาะปะ
ไม่มีคนนะไม่มีคนนะตรงนั้น
ขวาเนี่ยเหรอวิ่งขวาไปสามแยกแล้วยังเหมือนจ่านะไม่มี
เฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ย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 
โอ้ยเอาว่ะเฮ้ยซีจีว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาว่ะเฮ้ย
โบบาว่ะ
อาแต่ไดเวอร์ว่ะเฮ้ย
ผมว่า เฮ้ยเดือดว่ะเดือดว่ะ ไม่ได้แล้วธนาคารผมต้องทำงานแล้วผมบอกเลยตอนเนี้ย
ราคามันทำอะไรได้ปะ
พี่แม่พูดตาลาทหารไม่ใช่ครับ
เอาละ
ใช่
ฟังเป็นธนาคารเหมือนกันเลย
ธนาคารพี่เอา
เออ
อะไรอ่ะพี่
ว่าอะไรมันคือธนาคารวะ
ผมว่าผมก็พูดชัดอยู่นะฮัลโหล
<laughs> โดนดักจังวะ
คิดมากอะจอร์ด
<laughs>
เดี๋ยวพี่
จอดไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่เลย
เฮียว่ากี่ลูกแล้ว
เจ็ดแล้วอ่ะใครจะเอามั่ง
สามสาม
โอ้โหพี่ เอามาลูกพี่เอามาลูก
อะไรอีกเรื่อง
ได้
ไม่มีเลยเยอะจังวะ
โอ้
มันได้ยิงแบบถ้ามันระยะประชิดมันเล่นยากอะพี่สไนอะ
ยไง
อืมยากไหม
มันมุมใกล้
ถ้าคนเดียวอ่ะยากแต่ถ้ามีเพื่อนด้วยอ่ะไม่ยากเมื่อกี้พี่โดนซนคนเดียว
ยากมันใกล้พี่เพราะว่ามันเล่นลูกสอง เมื่อกี้พี่เข้าไปคนเดียวไง
มันไม่ทันไงมันซุน
ไปสะพานดีกว่า
ต้องได้ยิงก่อนพี่เมื่อกี้ไม่ได้ยิงเลยเหรอผมยังไม่ได้ยิงสักนัดเลย
แต่เอา
<laughs>
โคตรหงุดหงิดเลย
กรอบเปล่า
พี่โจไม่ได้ยิงเลย พี่โจยิงได้อย่างพี่โจไม่ได้เล่นเลย
ได้ยิงไป นิดเดียวโอ้โห
เออไม่ได้ยิงเลย
เต็มเขาเลยมันน่าจะมาบีบกลางกลางน้ำเนี่ยน่าจะนะ
เล่นหินอ่อนปะล่ะ เนี่ยเบื้องหน้าเนี่ย
ทางมาดูหลายทางนะตรงนี้ถ้าเข้าไปอ่ะบนเขามันยิงได้ด้วยใช่
กลางหลายทางเลยพี่
เอาแล้วเอาแล้ว
มีรถมาหลังรถกำลังบนเขานะ
ตามหลืบไหม
พี่บนเขามี พี่ต้อมว่าไงอ่ะพี่รถเอารถปะ
รถข้างหน้าระวังจอดระวังจอด
รอจอดรอมานี่มานี่มานี่
จะระวังซ้าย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 
โจว่าไงรถมีปูน
เซเว่นมีเซเว่นมี
แดงมีแดงมี
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้พี่เราโดนหลายทางนะถ้าเราเล่นโกดัง พี่ต้อม
ถอย
ไม่เจ็บพี่
เขาหลังก็เล่นนะอาจารย์
เฮ้ยพี่ดาวฝั่งนู้นดาว
อุ้ย
ดึงได้ดึงได้ดึงได้ดึงอาจารย์ต้อมได้
เราโดนหลายทางเนี่ยเราโดนหลังเลยนะพี่
ให้เฮียให้เฮียดึงให้เฮียดึง
เดี๋ยวดึงให้ดึงให้ดึงให้
สวยสวยเฮียวอลป่ะเฮีย
มีผมมีนี่ผมมีปืนฮิวฮัลโหลมีปืนฮิวมีปืนฮิว
ไปวอลหน่อย
มีสองมีสองหมดแล้วเหรอ
โอ้โหเขาแคมป์เต็มเลยหลังเราเต็มเลย
ไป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 ถอยถอย
เปลี่ยนที่ <laughs> พี่ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะเราฉีกเล่น
โอ้ยบอกแล้วอยากเข้ามาตรงนี้
เราฉีกเล่นบ้านนี้ได้ปะ
ตรงนี้มาตรงกลางเราตรงกลางเลย
มีปะ
โอ้ไม่มีไม่มีที่เรามาไม่มีเลย
พี่เราไปเล่นตรงที่เรามาปะ
ไปไปไป
ใช่ใช่ใช่
คิดว่าไง
ไปไป
ใช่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 
มันเยอะมันน้อยกว่านะอย่างน้อยมันแบบเจอแค่ตีสองตีอะ
เมื่อกี้มันร่วมหนึ่งอ๋อกูได้คิวมานี่หว่าใครมีวอลแบ่งหน่อยดิ
เหลือสี่พี่
มีสอง
มีสี่มีสี่โอ้โหวง
ต้องเคลื่อนว่ะต้องเคลื่อนว่ะ
ต้องไปแล้วอ่ะ
อาจจะต้องตีบ้านนู้นอ่ะตีบ้านที่มันแคมป์อยู่อะ
แต่ พี่เล่นบ้านไหนอะ
ต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วอยู่นี่ไอ้วอ
เอาอยู่
ต้องอ้อมนี่ตรงเขาเนี่ย
มาเดินเลยต้องเดินเลยต้องเดินเลยทั้งนั้นอ่ะ
ใช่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 ไม่ต้องกลัวได้โซต้องเดินเลย
เราต้องเดินเลยนะพี่นะเวลาไม่ทันนะ
แล้ว
ผมมีแต่คิวปั๊มยาเนี่ยได้เลย
มีคนดักป้อมบอกวะ
อ้าวพี่รถจี๊ปฮัลโหล
เละ
<laughs> คนดึงปะคนดึงก็พี่
ช่วยแล้ว ได้นะได้นะ แต่ลง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหข้างบนมันป้อม
เฮ้ยระวัง
อ๋ออดเล่นอีกแล้วกู
ก็เอาผมนี่
เฮ้ย
มันป้อมน่าจะเศษอ่ะ
นี่รถทิ้งเปล่าพี่
ก็ได้นะ
เอาไงวะการล็อกดิ
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่ระวังระเบิดระวังระเบิด
พี่เราต้องวิ่งว่ะพี่
พิเศษว่ะแต่ไปล็อกให้
พี่ดูเข้าวงว่ะฮัลโหล
หัวแตกหัวแตกไป ตาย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 
ไว้
พี่เห็นวงเขียวๆว่ะฮัลโหลเข้าวงเขียวว่ะ ต้องวงเขียวแล้วจริงพี่ต้อมแต่
ขอป้อมก่อนขอป้อมก่อนป้อมก่อน
ไปชิดห้องน้ำอ่ะไปชิดห้องน้ำ
แน่นอนพี่แน่นอนแน่นอนมันเจาะแล้วมันเจาะแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยพี่ระเบิดยังเนี่ยฮัลโหล พี่เด้อ
โอ
คนละทางละกัน
้ยใช่ใช่ใช่ระวังนะระวังหลังไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิ่งไว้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 
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นไว้อย่างไว้อย่างไว้อย่างไว้
ทางไป
เอ้ยไอ้
พี่
ตีบ้านไอ้ตีไหนอ่ะตีบ้านอ่ะ ได้ดูชื่อป่ะเมื่อกี้
ไม่ดูว่ะ
หมีหมีหมี ตีหมี
โอ้ย บอกเลย
โอ้ยยิงไม่ได้
ที่ดีสุด
มันมีล็อกหัวที่บ้านด้วยว่ะ
เฮ้ยพี่ต้อมพี่ดูไม่ต้องยิงก็ได้มั้ง
มันมีดักหน้าต่างมันมีดักหน้าต่างมันมีดักหน้าต่าง
เล่มเหล็กอะข้างหน้าขวามือ
เหล็กเนี่ยนะพี่
ใช่มีแค่ตรงนั้นแหละมีแค่ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวจะรอด
ออกยากจัด
ไม่งั้นก็ซ้ายซ้าย
ไอ้วอมีป่ะไอ้วอมีป่ะเดินไอ้วอไปเลย
ซ้ายมีคนเยอะมาก
พี่ฮัลโหล คิดก่อน
อยู่ได้ปะอยู่ได้ปะ
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้พี่เอาเปล่า
ไปเลยขวาเฮีย
ต้องเป็นเหล็กต้องเป็นเหล็กแล้ว
เอาเปล่า
ยาเย
ไก่ละกันพี่มาไก่ละกันฮัลโหล้
เอ้ยรอดเฮ้ยเกิน
มาดีวะมาดี
พี่โด
เฮีย
วะ
พี่โด
ลองตีนลองตีนเฮีย
พี่โดข้างหลังพี่โดพี่โดข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ฮะ ข้างหลังไม่เป็นไรนิ่งไว้นิ่งไว้
ซ้ายซ้ายเหรอ
ข้างหลังเนี่ยไอ้วอเนี่ย
นิ่งไว้ ระเบิดไม่ถึงระเบิดไม่ถึง
ระเบิด
อีเก้โดนกูด้วยเวท
พี่โด
ไอ้บ้าบอก
โอ้ยไปเอ้ยผมมีระเบิดลูกนึงผมมีระเบิดลูกนึง
มันปาที่เดิมเลยทีเนี้ย มึงก็เกินตามจังหวัดปะเนี่ยโอ
โอ้ ย โอ้
้
ย
เอ้ยมาดิมาดิ
โอ้ ย โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
เฮียใจเย็นเฮีย
มาดิมาดิ
เอาผมนึกว่ามีระเบิดคนเดียวลือ
เอาดิเอาดิเจ็บดิเจ็บดิ
พี่มันไม่เข้าเลยพี่เหรอ
มันไม่ให้เข้าแล้ว เฮ้ยลง
พี่
มันโดนหนักยิงมันโดนหนักยิง
อ๋อ
ไม่ไหวว่ะ
โอเคเรียบร้อย
พี่มันมีอีกที่หนึ่งชาร์จอยู่
ไอ้วอหมดจัด
โอ้โหมีทั้งนั้นเลย
หนีหมดเลยปะหนีหมดเลยปะพี่
เหนื่อยเต็มที่แล้วอะ
เฮ้ยพี่ CG ปะเนี่ยตัวหลังสุดเนี่ย
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ต้นไม้อ่ะ
พี่
แน่
ใช่
อ้าวต้นไม้สวย
ต้นไม้ไหล
เฮ้ยต้นไม้แคมต้นไม้แคม
เอาดิต้นไม้ไหลต้นไม้
ต้นไม้ไหล
ต้นไม้แคม
ไหล
มี
หนีหมดเลย
นี่ว่า
พี่ไม่เมื่อกี้คือตี้เราตี้สุดท้ายพี่เอาตรง GG อ่ะ
อ๋อ
แล้วคือตี้เราตี้สุดท้าย เอ้า
เราคือที่สุดท้ายเหรอ
ไม่มี
โอ้
ไม่งัดเลยอ่ะไม่ทันยิงเลยอ่ะ
ยกูยิงตัวเดียวเลย
มันไม่ได้งัดเลยอ่ะพี่
อ๋อ
เหมือนหนีทั้งเกมเลย
<laughs>
โอ้โห